สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีเรื่องราวเฉียดตายแบบไม่คาดฝันมาเล่าสู่กันฟังค่ะ
Okay.
เหตุเกิดกับเจ้าโอชิโร่และเจ้าโอนามิสองพี่น้องจอมซนลูกของแม่โอชินนั่นเอง เมื่อเจ็ดวันที่แล้วเวลาประมาณบ่ายสองโมงกว่าๆขณะที่เรากำลังให้อาหารพวกแก๊งหมาวัดอยู่หน้าบ้าน ก็ได้ยินเสียงพวกครอบครัวแม่โอชินทั้งเห่าทั้งเอะอะโวยวายเสียงดังลั่น ในใจก็คิดว่า
เอาอีกแล้วเจ้าพวกนั้นฟัดกันอีกแล้ว จึงต้องรีบวิ่งไปดู
แต่สิ่งที่เห็นก็ทำเอาแทบเกือบจะช็อก เมื่อแม่โอชินและลูกๆทั้งสี่กำลังรุมล้อมทั้งเห่าทั้งพยายามจะสู้กับงูเห่าตัวใหญ่ ซึ่งกำลังแผ่แม่เบี้ยอย่างเต็มที่ ขนาดเท่าฝ่ามือของเรานะ โดยเฉพาะเจ้าโอชิโร่กับเจ้าโอนามิสองตัวนี้รับหน้าที่เป็นด่านหน้ากล้าตาย อยู่ใกล้งูที่สุด และเจ้าโอชิโร่ก็เป็นหมาตัวผู้หนึ่งเดียวคือความหวัง เขา show off ออกหน้าสู้กับงูอย่างไม่ยอมถอย แต่ด้วยความไวยังเป็นรอง งูเห่ามีความไวและฉกเร็วกว่า
เด็กๆทั้งเห่าทั้งร้องและต่อสู้กับงูอย่างไม่ลดละอยู่หลายนาที โดยเฉพาะเจ้าโอชิโร่กับโอนามิ ซึ่งกำลังเผชิญหน้าอยู่กับงู
ได้ยินเสียงร้องดังกว่าเพื่อน เลยไม่แน่ใจว่าตัวไหนโดนฉกเข้าให้แล้ว
ในระหว่างนั้นเราก็ทั้งร้องห้ามหมาและก็ต้องวิ่งไปหากิ่งไม้ยาวๆมาไล่งู
และพยายามกันให้พวกหมาถอยห่างออกมา แต่เด็กๆก็ยังไม่ยอมถอย ยังพยายามจะงับงูให้ได้ ฝ่ายงูเห่านั้นก็ทั้งคอยหลบหมาและคอยฉกหมากลับเป็นจังหวะ นาทีนั้นในใจคิดว่าคงจะถึงคราวเคราะห์ของเด็กๆ ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งจะต้องโดนงูฉกแน่ๆ แต่ยังไงเสียเราก็ต้องพยายามช่วยพวกเขาให้ถึงที่สุดก่อน เมื่อได้กิ่งไม้ยาวๆมาแล้วก็พยายามเขี่ยไปที่ตัวงู เพื่อไล่ให้พ้นกรงไปเร็วที่สุดความตั้งใจนั้นไม่ได้คิดจะฆ่างูเพราะสัตว์ทุกผู้ตัวตนบนโลกใบนี้ ต่างก็รักตัวกลัวชีวิตจะดับดิ้นเหมือนกัน
สิ่งที่ทำได้ไม่ให้ผิดบาปก็คือพยายามไล่เขาให้ห่างออกไปจากหมาให้เร็วที่สุด
และงูเห่าก็ขึ้นชื่อว่าเป็นงูที่มีพิษร้ายแรง ถ้าโดนกัดอาจถึงตายได้ โชคดีที่งูเห่าก็ให้ความร่วมมือ รีบเลื้อยหนีไปอีกทางจนหลุดพ้นระแนงรั้วออกไปได้ในที่สุด เราจึงรีบเข้าไปดูหมา ได้ยินเสียงเจ้าโอชิโร่ร้องลั่น ส่วนเจ้าโอนามิร้องครางเบาๆ เลยรีบเข้าไปดูโอชิโร่ก่อน คิดว่าน่าจะโดนงูกัดแน่ๆ แต่ยังไม่เห็นแผล
โอชิโร่ยกขาซ้ายด้านหน้าสั่นๆ ลงน้ำหนักไม่ได้และร้องเสียงดัง
ตอนนั้นตกใจมาก กลัวเจ้าโอชิโร่จะไม่รอด เลยรีบวิ่งไปหาสายยางเส้นเล็กๆ มารัด
เหนือบริเวณที่คิดว่าน่าจะโดนงูกัด
ตอนนั้นคิดแค่จะห้ามไม่ให้พิษซึมเข้ากระแสเลือดอย่างรวดเร็ว ภายหลังมาค้นข้อมูลใน Google ถึงได้รู้ว่าจริงๆ แล้วไม่ควรจะรัด เพราะจะทำให้เกิดเนื้อเยื่อตายจากการขาดเลือดไปเลี้ยงอวัยวะส่วนปลาย สิ่งที่ควรทำคือรีบล้างแผลด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำเกลือเจือจาง เพื่อชะล้างพิษออกให้มากที่สุดและให้แผลสะอาด ขยับอวัยวะส่วนนั้นให้น้อยที่สุดแล้วรีบพาน้องหมาไปพบสัตวแพทย์โดยเร็ว จากนั้นจึงรีบอุ้มเจ้าหมูโอชิโร่ไปขึ้นรถ
Okay.
แล้วรีบขับพาไปหาหมอในเมือง ระหว่างทางโอชิโร่ยังรู้สึกตัว แต่ซึมลงแล้วก็ร้องคราง ดูอ่อนแรง อาเจียนเป็นเศษอาหารที่เพิ่งกินเข้าไปก่อนถูกงูกัดออกมาจนหมด พอถึงโรงพยาบาลสัตว์ โชคดีที่ไม่มีคิวรอตรวจ โอชิโร่จึงถึงมือหมออย่างรวดเร็ว หมอประเมินอาการซึ่งตอนนั้นโอชิโร่ยังรู้สึกตัวตลอด แต่ซึมลงและขาข้างซ้ายด้านหน้า
ยังสั่นๆ
เหมือนเขาเจ็บลงน้ำหนักไม่ได้ ตอนนั้นยังไม่เห็นแผลงูกัด หมอจึงฉีดยาแก้แพ้และยาแก้อักเสบให้ก่อน รอสังเกตอาการอีกสักพัก ประมาณครึ่งชั่วโมง เพื่อให้แน่ใจว่า
โอชิโร่ถูกงูกัดจริงๆ จึงจะเริ่มให้เซรุ่มแก้พิษงู
เนื่องจากการให้เซรุ่มอาจจะเกิดอาการแพ้ขึ้นได้
จึงจะต้องให้หลังจากแน่ใจแล้วว่าโดนงูกัดจริงๆ และเพิ่งมารู้ภายหลังที่หมอแจ้งราคาว่าเซรุ่มมีราคาค่อนข้างแพงเอาเรื่องอยู่
ระหว่างสังเกตอาการหมอต้องแยกโอชิโร่ไว้ในกรงอีกห้องหนึ่งหน้าข้างซ้ายยังสั่นและโอชิโร่ร้องครางเบาๆ
ขา
สังเกตดีๆอีกทีเหมือนจะมีแผลเล็กๆและมีเลือดซึมออกมาบริเวณกีบเท้าขาข้างนั้นน่าจะเป็นแผลงูกัดนั่นเอง
เหมือน น่า
จึงรีบเรียกให้หมอมาดู หมอจึงเริ่มให้เซรุ่มแก้พิษงูทางหลอดเลือดดำและทำแผลให้เจ้าโอชิโร่ หลังจากนั้นต้องสังเกตอาการต่ออีกสองชั่วโมง ก็เลยฝากเจ้าโอชิโร่ไว้กับหมอแล้วรีบกลับบ้านห่วงเจ้าสี่ตัวที่เหลือไม่รู้ตัวไหนจะโดนอีกบ้าง
เพราะเป็น
พอกลับมาถึงบ้านโอนามิก็ร้องครางวิ่งเข้ามาหา ตาทั้งสองข้างบวมปิด น่าจะโดนพิษงูเข้าตา พยายามจะล้างตาให้โอนามิก่อนพาไปหาหมอ แต่หล่อนก็ขัดขืนไม่ให้ความร่วมมือ จึงต้องรีบอุ้มหล่อนขึ้นรถ แล้วขับพากลับไปหาหมออีกรอบ หมอล้างตาหยอดยา ฉีดยาแก้แพ้และแก้อักเสบให้โอนามิ แล้วให้ยาหยอดตากลับมาหยอดต่อที่บ้าน จากนั้นก็ขับรถกลับมาส่งโอนามิที่บ้าน พร้อมกับสำรวจพวกเจ้าสี่ขาที่เหลือ แม่โอชิน โอเนะ และโอริยังปกติดี เพราะพวกนี้เป็นแนวหลังกลัวตาย คอยรุมอยู่ด้านหลังงูส่วนหาง ไม่กล้าเข้าปะทะด้านหน้าเหมือนเจ้าโอชิโร่และเจ้าโอนามิ
แต่ก็ถือว่าโชคดีที่โดนพิษงูไปแค่สองตัว นับว่ายังไม่ซวยเกินไปนักสำหรับวันนี้
สรุปว่าวันนั้นรักษาหมาถูกงูพิษไปสองตัว ฟาดเคราะห์ไป สามพันเก้าร้อย บาท ถึงจะค่อนข้างแพง แต่มันก็จำเป็นต้องรักษาชีวิตพวกเขาไว้ และนี่คือภาระหน้าที่ที่ต้องทำ จนกว่าจะลาจากกันในวันสุดท้าย เช้าวันต่อมาเลยต้องรีบเคลียร์ต้นไม้รกๆรอบๆกรงบ้านหมา กลัวงูจะกลับมาอีก ภาพงูเห่าตัวใหญ่กำลังแผ่แม่เบี้ยต่อสู้กับเด็กๆอยู่อย่างติดตา มันน่าขนลุกขนพองอยู่เหมือนกัน หลังจากโอชิโร่กลับมาพักฟื้นที่บ้านอีกสองวันต่อมา เจ้าหมูอ้วนก็ยังซึม ไม่ยอมกินอะไรคอยบังคับป้อนนมป้อนน้ำเกลือแร่และยาฆ่าเชื้อ
ต้อง
เห็นท่ายังไม่ดีขึ้น เลยต้องพาโอชิโร่กลับไปหาสัตวแพทย์
ประจำตัวของเขา หมอตรวจดูอาการเห็นว่ายังมีไข้ต่ำๆ
จึงให้ยาลดไข้ ยาฆ่าเชื้อ สเตียรอยด์ และสารน้ำทางหลอดเลือดดำแผลของโอชิโร่ไม่ค่อยดี
แผล
เริ่มเปื่อยยุ่ยและมีเนื้อตาย เนื่องจากเนื้อเยื่อถูกทำลาย หมอจึงได้ล้างแผล แล้วก็
ทายาสมาน
สร้างเนื้อเยื่อให้นัดให้กลับไปฉีดยาทำแผลทุกวันในช่วงนี้กว่าจะดีขึ้น
และ จน
Okay.
เช้าวันต่อมาโอชิโร่ active และสดชื่นขึ้น เริ่มกินน้ำกินอาหารได้ และปัสสาวะออก
ถือเป็นสัญญาณที่ดีขึ้น
จึงปล่อยให้เขาออกมาเล่นกับหมาตัวอื่นได้ แต่จริงๆแล้วควรจะจำกัดพื้นที่ไม่ปล่อยให้เขาเดินหรือวิ่งมากจนเกินไป
เพราะจะทำให้แผลบวมเกิดการอักเสบเพิ่มและหายช้า
และต้องคอยระวังไม่ให้เขากัดแทะผ้าพันแผลออก เพราะจะทำให้แผลมีการปนเปื้อนและติดเชื้อซ้ำขึ้นได้ และช่วงนี้ยังจำเป็นจะต้องกลับไปหาหมอทุกวัน เพื่อฉีดยาฆ่าเชื้อ
และให้หมอประเมินสภาพแผลซึ่งเริ่มมีเนื้อตาย
หมออาจจะต้องมีการตัดแต่งเล็มเนื้อตายออกเพื่อให้เนื้อเยื่อใหม่สร้างได้ดีขึ้น และช่วงนี้ยังต้องเน้นอาหารโปรตีนสูง ให้เขาดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอ เพื่อให้ร่างกายฟื้นตัวได้เร็วขึ้น และก็แผลมีการสมานตัวได้ดีขึ้น
Okay.
ส่วนเจ้าโอนามินั้นหลังจากหยอดยาหยอดตาติดต่อกันสามวัน หล่อนก็หายจนเป็นปกติดี จากประสบการณ์เฉียดตายในครั้งนี้ คงจะเป็นบทเรียนให้กับเด็กๆว่า อย่าริอาจไปสู้กับงูเห่า ไม่งั้นพวกเขาอาจจะไม่รอดก็เป็นได้ หวังว่าโอชิโร่จะโชคดี ไม่ต้องเสียนิ้วเท้าแล้วก็แผลหายดีในที่สุด สู้ต่อไปนะ โอชิโร่ผู้กล้า ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมและฝากให้กำลังใจโอชิโร่ด้วยนะคะ จนกว่าจะกลับมาเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ